เจอกันอีกแล้วนะคะ หายไปสองมือสามมือเนาะ โรคกระเพาะกำเริบ ท้องอึงปานยัง อ่า มาดูผ้าของเรานะคะ เป็นผ้า คือกันกับผ้าฝ้ายเนาะ นี่เนาะ ผ้าปลายไม้นะคะ ผ้าปลายไม้ของเราสองหลา สองหลาก็เลยจะมาทำเสื้อ เอ่อ เสื้อฮาวายเนาะ ทำเสื้อฮาวายใส่สบายๆเนาะ มัน มัน มันระบายอากาศดีเนาะ อันนี้เนาะ เดี๋ยวคอยติดตามนะคะ เสื้อฮาวาย หรือจะเป็นเสื้ออะไรก็ไม่รู้แหละ รอดูนะคะ โอเคค่ะ มาเจอกันวันฝนตกนะคะ ฟ้าหลังฝนถนนลื่นเสมอ <laughs> เห็นไหม มาดูงานของเรา เออลืมนะคะ อันนี้จะเป็นเสื้อฮาวายที่ตัดเสร็จแล้วเนาะ ตัดใส่เอง ตกแต่งผ้าคามนิดหน่อยนะคะ กระดุมก็หลากสีสันนะคะ ใส่ให้เป็นแบบสบายๆเนาะ ไม่ต้องมีกฎเกณฑ์อะไรมากมายเนาะ อ่ะ มาดูเสื้อของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ งานขายของเราอาจารย์ชลกรรับแล้วนะคะ แต่ว่าต้องเก็บเอวเข้าให้เพิ่นหนึ่งนิ้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เก็บเล็กผสมน้อย เงินหาเงินซิป อ่า อันนี้จะเป็นงานที่รอปล่อยนะคะ จะเป็นงานที่ออกวันนี้นะคะ รอลูกค้ามารับ แต่ว่าฝนตก บางทีกะลูกค้าก็เลทไปเนาะ สวยๆทั้งนั้นนะคะ สีอะไรเนาะ สีชมพูกะปิเนาะ จะเป็นโทน โทนเดียวกันเนาะ สวยๆเนี่ย สะอ่อน สะอ่อนเขาเจ้าได้ใส่ชุดสวยนะคะ สวยๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็น เป็นเจ้าเดียวกันเนาะ ล็อตนี้ที่จะออกเนาะนะคะ สีขาวสวยนะคะ นี่ก็จะเป็นงานที่จะออกนะคะ แล้วมาดู มาดูงานขายของเรานะคะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้งานลูกค้า จะเป็นเสื้อสูทเนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานลูกค้านะคะ งานซักรีด ซาฟารีเนาะ แขนกลมสวยงามมากนะคะ ร้านละวีซักแห้งของเรานะคะ อยู่ทรงสวยมากเลยนะคะ ซาฟารีนะคะ แขน แขนกลมนะคะ สวยมาก เสร็จแล้วจะเป็นงานขายนะคะ งานคุณแป๋วนะคะ เอ่อ อกสามสิบแปดนะคะอันนี้ อกสามสิบแปดล็อตนี้มีมาสี่ตัวเนาะก็จะ ประมาณนี้ค่ะ สวยๆนะคะ ประมาณนี้ นะคะ สนใจก็ทักมาได้เลย ศูนย์หกสาม เจ็ดเจ็ดสอง สี่แปดสองสี่ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ท็อปเปอร์ ท็อปเปอร์ก็โทรบอกลูกค้าแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้เปิดเทอมกับใครเนี่ยจักหน่อยเนาะค่ะ โอเคค่ะ